สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Hello guys Hello everyone in the live มีใครได้ยินเสียงแตรข้างนอกไหมครับผมที่กำลังเข้ามา
ได้ยินครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนน
เราอยู่ในสตูดิโอ
โอ๊ย
ที่จัดเป็นรถยนต์
เป็น อ่ะใช่ครับ
เป็นรถตู้ครับ
เป็นสตูที่ออกแบบมาพิเศษเลย
ให้เป็นรถตู้
เพื่อไลฟ์ไลฟ์นี้เลย
ใช่ครับเราสามารถเคลื่อนย้ายได้ เราเราจะเคลื่อนย้ายตัวเองไปดูครับ นี่ทำอะไรกันอยู่ทุกคนสวัสดีครับ
นี่อ๋อ
ไหนมีคอมเมนต์อะไร Hello Hello everyone
นี่ นี่วิ่งไปไลฟ์เร็วมาก
ใช่
<laughs> สวัสดีครับพี่ป๊อปปี้ ใช่แล้วนี่รีบมาพูดคุยกับทุกคนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรามี
ใช่ครับ
Naughty Babe อี พี สาม on air
ที่สามนะครับ ใช่
อีกแค่ ยี่สิบ กว่านาทีนี้แล้วนะครับผม
อีกไม่กี่อึดใจนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้เรามี hashtag Naughty Babe อี พี สาม นะครับผมเริ่มเล่นภายในอีก สิบ นาทีนี้แล้วนะครับสี่ทุ่มสิบห้าเจอกันนะครับ นี
ทำอะไรกันอยู่ทุกคน
่
ใครรอดูอยู่บ้าง
อืม
อี พี นี้บอกเลยว่ามีความรู้สึกอะไรต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช
อาจ่จะทำให้รู้สึก
อืม
เขินๆได้นิดบ้าง เฮ้ยตอนนั้นก็ตั้งลงนี่ว่าอะไรนะ
อืม
ที่แนนนารีทวีตไปอ่ะว่าจะเกิด
โอ้ย ใช่ครับก็เตรียมตัวเขินแล้ว อี พี นี้เพราะว่าแบบเหมือนตอนที่นัดเล่นไปอ่ะ
ครับ
คือเหมือนเรารู้ไงว่าใน อี พี นี้มันจะมีอะไรบ้างไงครับ แล้วก็
ใช่ใช่
หลากหลายซีนที่นัดเล่นไปตอนที่ถ่ายใน อี พี สามเนี่ยคือแบบก็เขินมากๆครับผม
อินไว้
ชวนไปนะครับ
ใช่
คุณเอเรียนและพี่ไม้ของเขานะฮะ
ครับ ใช่ วันนี้จะมีเตอร์ยิมมาไอ้นี่ด้วยนะมาไลฟ์ด้วยกันนะครั่บ
ใช
มาคุยเล่นกัน
ซึ่ง ใน อี พี สามอุ้ย
อี พี นี้ก็จะมีด้วย
พูดได้ไหมครับ
ใช่ครับ
พูดได้ครับ
พูดได้ครับ แล้วก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เฮียอี้กับน้องคนเดียวนะครับ ได้กลับมาที่บ้านเหี่ยว ได้กลับมาอยู่บ้านด้วยกันแล้วนะครับผมด้วย
ใช่ฮะ
อ๋อ
ความจำเสื่อมนะครับ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
โอ้
อารมณ์ไม่แล้ว
โอ้ย
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีสุโต้
สวัสดีครับ
โอ้ยทำอ้า
โอ
อ่า
้
ทำอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่แม็กครับสวัสดีนักสิทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ โอ้
อืม
วันนี้ไม่ใช่น้องไม้นะครับวันนี้เป็น
ครับ
ครับผมสวัสดี
เหนือครับ จะพูดผิดนะครับเฮียอี้
โอ้อ๋อ
น้องศิลป์
แล้วน้องศิลป์อยู่ไหน
เขารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าวันนี้มีไลฟ์เนี่ย
เขาทำวัดเย็นอยู่หรือเปล่า
ที่เสมอทำวัดอยู่หรือเปล่า
สงสัยทำวัด ทำทำวัดยังไม่เสร็จ
หรือว่านั่งสมาธิอยู่
ที่เสมอ
แล้วแล้ววันนี้คุณเหนือจะเข้ามาทำอะไรในดื้อเฮียครับ
เออ บอกไม่ได้ครับอันนี้ต้องรอดูครับแต่อ้าวแต่ทำไมไปบอกคนอื่นแล้วว่าวันนี้มีเหนือ
อุ้ยคือผมก็ไม่ได้เจอโป๊หรอกแต่มีเอามี
มันมี sneak peek ไง
sneak peek แล้วก็เมื่อกี้เฮียอี้บอกแล้วด้วย
อ้าวนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ครับผมก็ทุกคนรู้อยู่แล้ว มาวันนี้มาครับ
ไหนมายังคุณเอเรียน
ใช่ไหนตัวป่วนทั้งสองอยู่ไหน
มา
เออ
คุณศีลคุณเหนือ
ผมไม่ได้ปวดครับ
คุณศีลอยู่ไหน
คุณศิลป์ขึ้นเหนือ
ไหนไหนไหนเราน้อยกว่าชวนแล้วใช่ไหม
ชนะนัดกดชวนอีกรอบนะครับ ใช่ทุกคนรอคุณศิลป์คุณเหนือเข้ามาป่วนจักรวาลนิ่งเฮียดื้อเฮียอยู่ครับเนี่ย
ดื้อเฮียดื้อเฮีย
เดี๋ยววันนี้มา นิ่งเฮีย
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ชวนคุณศิลป์เสมอไปอืม
มาแล้ว
โอ้ยสดมาก
สวัสดีครับอุ้ย
ฟิลเตอร์ก่อนไหม หาฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์ด่วน
โอ้โห
ฟิลเตอร์เลย
ปีเตอร์นะ
โอ้ พวกผมคือพร้อม
ไม่เป็นไร
เพิ่งออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหน้าสดก็น่ารัก
กำลังกายมา
เออเราหล่อ
เออหัวใจ
นี่ไปงานมาเป็นไงบ้างครับ
อืม อืม
ครับ ไว้งานดีครับ
ใช่โอ้งานวันนี้
สนุกสนุกมีโชว์ดีเยอะแยะเลย
ใช่ที่สำคัญเยลลี่ของพวกเราได้รางวัล
อู
อืม
ด้วยนะครับผม
้
ดีด้วย
กินเลี้
ทีซีด้วย
ยงฉลองเลยดีกว่า
วิ่ง
ใช่
ใช่ เออ ใช่
มาฉลองที่ผับของเฮียอี้
และ
โอ้ยแขกเต็ม
อืม
แต่ก่อน
เลยดิ
และเฮียอี้นี่ยังไงครับคืนนี้ อี พีสาม
อะไร คืนนี้บอกเลยว่าจะได้เห็นความน่ารักน่ารักนะครับ ของของคู่อี้เดียวบ้างนะเอ้ยไม่ใช่ เออใช่ของคู่อี้เดียวบ้าง
อะไรเฮียอี้ไปน่ารักกับใครหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาสองตอนนี้คือเรา
อุ้ย
โอ
เฮ้
อุ้
้
ย
ย
ย
เป็นไรเดี๋ยวพวกเราสองคนช่วยเองคอยช่วย
ไปน่ารักกับใครไป คนเดียวก็พอแล้ว
จัดการให้จัดการให้
คอยช่วยคนเดียว
ถ้าเห็นอะไรก็บอกเดียวด้วยนะเดียวไม่อยากโดนหลอกฝ่ายเดียว
ได้เลย
ไม่น่าจะใช้คำว่าไม่ได้
เพื่อนคนเดียวเยอะ
เดี๋ยวเจอ
ใช้คำว่าป่วน
กว่าอย่า
เลย
มากกว่า
กลัว
จริง ทุกคนทุกคนลุมเฮียอี้ตลอด
อ้าวเอาจริงนะจากที่ดู
เหมือนลุมพี่แม็กอะ
ใช่ช่วยคนเดียว
อีพีสองแล้วเฮีย
ก็เฮียอี้หน้าลมอ่ะ หน้าลมหรือน่ารัก
น่ารักจัง
ยังจำเป็นต้องมีสองคนข้างล่างอยู่ไหม
อ๋อ
จำจำเป็น
จำเป็นจำเป็น สองคนข้างล่างรวมจอมา
ไม่
หืม
เป็นจอเดียวก็ได้นะ
ได้อยู่ด้วย กันนะดี
อืม เพื่อเพื่ออยู่แบบไลฟ์คนเดียว
อ่า
เพิ่ง
ต่อเลยดีกว่า
เพิ่งเพิ่งเลิกงานเหรอ
ใช่ใช่
อืม
เอาจริงไหมจากที่ดู
กำลังกลับ
อี พี สองคือเฮียอี้ดื้อนะ เฮียอี้ เฮียอี้จะมาหลอกอะไรคนเดียวหรือเปล่าเฮียอี้วางแผนอะไรไว้
เจอตรงไหน เฮียอี้ไม่ได้คิดจะหลอกครับ แต่ว่าแค่
ทดสอบจิตใจ
แค่ test ครับ ทดสอบจิตใจ ทดสอบจิตใจทดสอบจิตใจครับ
เท
ทดสอบจิตใจ
นี่
เทสดีเทสดี
ไม่ใช่ที่เฮียหรอ แล้วก็แล้วก็ อี พี นี้จะมีการแบบ
อืม
มีทั้งเขาเรียกว่าอะไร
ใคร
อ่า
มีมีปากเสียงกันด้วย
ใครมีปากเสียง
ใช่
อ๋ออ๋อ
อี้อี้กับศิลป์เนี่ย
ทุกคนมีปาก
ตอนนี้จะ
อยาก
เสียง
มีปากเสียงกันได้นะ
รอดูเหมือนกันอยากรอดูเหมือนกัน
มีปากเสียงกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าหลังจากหลังจากที่ทะเลาะกันมีปากเสียงกันเราก็ต้องมาคืนดีกันจะคืนดียังไงต้องรอดูนะครับ
โอ้โหคืนดีอี พี อี พี เก้าอ่ะ
มี แปด อี พี ปะ
ไม่ วันนั้น อี พี เก้า
<laughs>
โอ้มีแปด อี พี เองนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ใคร
ทุกคนนะครับ
ใครคิดถึงสิ่งเหนือบ้าง
ที่คิดถึงเหนือสิ่งนะครับ
Hello
ก็วันนี้อาจจะได้ เห็นเห็นพวกเราด้วยนะครับผม
เป็นเป็นในวัยที่โตขึ้นมากๆเผ่
ใช
ใช
ลอๆเกือบแก่ละอีกนิดนึงคิดว่าน่าจะแก่ละ
่ โตขึ้นกี่ปีนะสามปีใช่ปะ
โอ้ยก็ยังไม่เข้าผมหรอก
อืม
ใช่สีเสมอไม่น่ามา
ใช่ใช่
แล้วนะครับ
อืม
แต่สีเสมอน่ารัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
อืมโอ้ย
ไม่ขอบ้าง
อะไรกันครับเนี่ย
ขอบ้าง
ไม่เอา
สองคนข้างบนต้องต้องต้องอยู่ไหมเนี่ย
โอ้นิดเดียวเองพี่แบ๊กเราเนี่ย
นี่อีกกี่นาทีเองเนี่ยอีกกี่นาที
โอเคโอเคให้
ใกล้ออนแล้วนี่เปิดเปิดทีวีรอแล้วเนี่ย
อีก
อีก ใกล้แล้ว
ไกลแล้ว
อีกประมาณยี่สิบนาท
ใชี่ วันนี้ซีรีส์เรา on ตอนยี่สี่ทุ่ม
ถ้ามาถึง
ใช่
ยี่สิบแปด
สี่ทุ่ม
ก็
นะครับทุกคนบนช่องวันครับ
ยี่สิบแปดหรอ
ใช่ใช่
เปิดทีวีได้เลย
ใช
อย่าลืมนะเรามีแฮชแท็กกันด้วยนะน้องนัท
่
Naughty Babe
เออ
Naughty Babe
สอง
อี พี สามนะครับ
พี่ไหนไหนเราเราถามสินเหนือสักหน่อยดีกว่าว่าแฮชแท็ก วันนี้
Naughty
Naughty Babe
คืออะไร
Babe
อี พี
นะครับ
อี พีสาม
สาม
ดีมากดีมาก
ดีมากครับ
อืม
เก่งมาก
อืม
เก่งมากอืม
ครบ ก็จริง
โอ้ย แล้วช่วงนี้พวกคุณสองคนก็แบบ
ใช่ตอน
ออกกองพี่เจตกันหนักหน่วงเลยอะดิ
เตรียมเตรียมตัวออกกองตอนกลางคืนตอนเนี้ย
ช่วงเนี้ย เห็น
ก็ก็เลยกำลังต้องเปลี่ยนเวลานอน
ใช่เราต้องนอนดึกดึกขึ้นแล้วเราต้องอาจจะต้องตื่น
ออก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆนี้จะเป็นคิว
สาย
ใช่
อยู่ไหน
จะต้องนอนนอนกลางวันแล้วก็
อืม
ทำงานกลางคืนอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าคิวต่อไปเป็นคิวไหน
เกือบเกือบ
ถึงเช้าเลยปะ
ทั้ง
เยอะป่ะหลาย
สอง
คืนอ่ะ
คิวป่ะ
สองคิว
สองสองคิวติดทั้งคืนอะ
อืม
โอเค
อยากมาเล่นด้วยกันไหมครับ
ถือว่า เป็น
เอ้ยอยากรวมเรื่องอะครับ
อ่า
สองเรื่องรวมกันได้ไหมอะดื้อเฮียพี่เจตอะ
เป็นอะไร
เป็นอะไรดีเป็น
ไม่น่าจะคิด
ดื้อดื้อเฮีย ดื้อเฮียก็หาว่าเป็นคนกลางเอ้ย พี่เจต พี่เจตก็หาว่าซน
พี่เจดก็หาว่าเฮียซน
น้องไม้หล่อ จบ
อืม
ยากแล้ว
อ๋อฮะ
ไปไม่ถูกแล้ว
ดื้อเฮียก็หาว่าพี่เจตเป็นคนกลาง
ยังไง
โอ้โห
น้องไม้หล่อหรือเปล่าพี่เจด
อยากจะบอกว่า สาวๆที่แบบมามาเพิ่มในออฟฟิศคือแบบโอ้โห กรีดการ์ด
อืม
กรีดการ์ด
กรีดการ์ด สาวๆออฟฟิศสวยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
กรีดการ์ด
เป็นเป็นที่ถูกอกถูกใจของสาวๆในออฟฟิศ
ใช่
ของทุกคนครับ
อืม
อะไรน้องน้องผิงก็หล่อนี่
อะไรนะ
อ่ะ
เอ้ย
เอาน้องสี
อ๋อ
น้องสีก็ต้องไม่ปล่อยเอาไว้หรอกน้องสีต้องจัดการ
ก็
ไอ้พี่เจต้อง
เนี่ย
พี่เจ
จัดการ
ก็กำลังงงๆอยู่อะ
เรา รวมเรื่องจริงแล้วเนี่ย
คุยเรื่องอะไรวะเนี่ย
นี่นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อที่ไหนเนี่ยเราอยู่บนรถเนี่ยเราดูยังไง
อยู่ก็เป็น
เราจะไปดูที่ที่เดิมครับที่ออฟฟิศ
ใช่ที่เก่งของเรา
ใช่ตอนนี้เรากำลังขับรถไปจากความเร็วแสง
เดี๋ยว โอ้ขับรถสลอยไปเนี่ยทำไมมันนิ่ง่จังกล้องอะ
ใช
จริงรถจอดอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อตอนนี้จริงๆตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในรถตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอ
อ๋อ จริงๆแล้ว
ใช่
ที่ set up มาให้เหมือน
save แค่ครึ่งคัน
ให้สู้
ใช่ใช่ถ้าให้ดูรอบๆเนี่ยตรงนี้มันจะโล่งหมดเลย
ขอเข้าหน้าใกล้ด้วย
ไหนลองแพนไปทาง ข้างขวาสิ
เนี่ย
คือคือคืออยากเห็นคนอื่นที่อยู่ในรถอะ
เราไม่ให้ดู เราจะเห็นความลับ
ใครใคร
เห็นความลับทีมงาน
คือทีมงานอยากอยากรู้จริงๆเลย
อยากเห็นคน
ใช่
ใครคือทีมงาน
สวย
<laughs> มีช่างช่างไฟช่างกล้องโหเป็น
เออใช่อยู่
อืม
สิบชีวิตเลยครับตอนนี้
ใช่ครับใช่
ในสตูดิโอของเราสตูดิโอรถยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้
อ่า เรามา spoil อี พี สามกันดีกว่า ยังไงดี อ่า
ใช่เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าตอนนี้
อืม
อี พี สามกำลังจะ on แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ก็อนุนัทโซโล่เลย
ตื่นเต้นมากๆครับ
อะไรเข้าตา
ครับ
พี่แม็ก
นะ
เราเราเรา
อ่า
เราจะ spoil ยังไงยังไงดีครับ
ผมบอกเลยว่าเฮียอี้ดื้อมากครับ
อะไรเข้าตา บอกไอ้ก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เฮียอี้กลับไปอยู่กับน้องคนเดียวเนอะแล้วก็แกล้งแล้วกันแกล้งทำเป็นความจำเสื่อมนะเหมือนที่วางแผนกับเหรียญไว้ แล้วก็ต้องมาดูกันว่าจะมีความเจ้าเล่ห์ยังไงนะครับแล้วก็จะดูว่าคนเดียวเนี่ยจะจะจับได้หรือเปล่า
เออ
หรือว่าจะจะเป็นยังไงจะคล้อยตามเฮียอี้หรือเปล่าแบบนี้
ใช่ครับ มาดูกันว่าเราจะจับโป๊ะเฮียได้ไหมนะครับผมหรือว่าเรา
แล้วก็จะใช่ใช่
หรือว่าเฮียจะมาทำอะไรให้เรา
ฮะ
หวั่นสวายหรือเปล่า
สวยสวย
สว่างสวัยหรือเปล่า
ไม่มี
ไปฮะฮะ
ครับ มีความ มีความหวานใกล้ชิดกันนิดนึงนะครับ
อืม
อี พี นี้
คือ
ก็
เคยชีสหรอ
ใกล้ชิดครับผม อุ้ย
ตายตายตายออกแล้ว
กดออกเลย ได้ไหม
ไม่หักตัว ครับแล้วก็มีแล้วก็วันนี้ก็จะมีกับมีค่นอื่นๆด้วยวันนี้ก็จะมีหลายหลายซีนด้วย
ใช ใช่
ที่ที่ที่ต้องน่าติดตามนะครับ
บอกเลย ตื่นเต้น
ก็มีแก๊งเพื่อน
มากที่แบบ
ด้วยของ
ใช่ซึ่งบอกเลยว่า เรา วันนี้เรามีแก๊งเพื่อนๆที่จะเข้ามาทำภารกิจ
โอ
เท่เลยเหรอ
ระดับ้ประเทศนะครับผมซึ่ง
นี่
บอกเลยว่าพวกคุณเป็นตัวแทนแห่งความดีจริงๆครับ พวกคุณเป็นตัวแทนสำหรับ
หิว ข้าว
ใช่แบบใครดื้อจัดการเลย
ทุกๆคนเลย ใช่ครับ
ใครไม่ ใครไม่งงจะงงครับ
เอาเป็นว่าพวกคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องครับผมทำต่อดีต่อไปครับ
ใช่ ใช่
เด็กดื้อต้องโดนลงโทษ
ใช่ ใครไม่งงจะงง
ฉันหิวข้าว
เหรอ ก็โอบะไปเลยพี่ชีวินพี่
แล้ว
อืม
ชีวิน
โอ้ยสวัสดีครับ
ฉันหิวข้าวแล้ว
อะไรนะหิวข้าว ฉันกินข้าวอะไรตอนสี่ทุ่มกว่าเออหิวเหมือนกัน
ใช่ตอนนี้เธอต้องเปิดทีวีช่องวันเพื่อดู
อ๋อ
Naughty Babe อี พี สามเท่านั้น
ตายแล้ว
อ้า
ใจอะไร
อืม
จริงตื่นเต้นมาก
ไม่ของฉัน ฉันเปิดทวิตรอ
อืม
อ่าไม่เป็นไรสามารถดูย้อนหลังได้ ถ้าไม่อยากเปิดทีวีนะครับเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับห้าทุ่มครึ่งแล้วก็วันนี้ต้องดู
ใช่ครับผม
uncut
อันคัด
วันนี้ต้องดู
อันครับ
อันคัด
uncut นะครับ
<laughs> น่ารัก
วันนี้อย่าลืมทุกคนอย่าลืมดูเวอร์ชัน uncut กันนะครับ วันนี้
ครับผม
แต่
เวอร์ชัน uncut ทางไอชี
เพราะว่าพี่แม็กเขาอัดอั้น
ภาพชัดมากนะ
มากๆมีอะไรจะให้ทุกคนดูแน่นอนกับ
ครับ
uncut วันนี้
รอดูเลย
ใช่อย่างที่บอกเราดูช่องวันเท่านั้น
อืม
ช่องวันสี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาสี่ทุ่มครึ่งนะ
ใช่
รอเปิดทีวีรอเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็ uncut นะอย่าลืมนะไอชีเป็นเวอร์ชันที่
อืม
ต้องดูนะครับทุกคนวันนี้
ใช่เพราะว่าวันนี้จะมีซีนหนึ่งที่แบบเหมือน special เฉพาะแบบใน
โอ้โหพูดมาขนาดนี้
uncut เลยครับ
คือ
ที่แบบไม่สามารถ
เดาได้เลยอ่ะ
on ในช่อง YouTube ได้แล้วก็ on ในช่อง
ใช่ครับ
เดาว่าอะไร
ไม่พูด
แล้ว
ไหนลองเดามาสิ
แต่เดาได้แล้วกัน
พูดได้ไหมล่ะ
พูด
พูดได้เหรอ
พูดได้หรอ
ไม่เชื่อ เชื่อ พูดแบบ
ใช่เหมือนเหมือนฉากที่คุณนั่งสมาธิกันปะล่ะ
ไม่เหมือน
เหมือน
อ่า
เหมือนฉากที่เราได้แผลหรือเปล่า
เหมือนแบบ lesson one
เออ lesson one
ล่ะ
ฮะ
อืม
แล้วก็อะไรนะจะพูดอะไรนะลืม
เออลืมอ่าน
เฮียมีอะไรจะพูด
มาคิดก่อน นี่มีคนพิมพ์
อืม
งานมา
ไหนเราดูคอมเมนต์ซิ
ก็ Hello everyone
อ๋ออ๋อคอมเมนต์โอ้อินเตอร์แฟน
เดี๋ยวนั่งอ่าน Yes
นะครับยังไงเราก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณชาวดื้อทุกคนที่ติดตามดื้อเฮียเลยนะครับ
ครับ ใช่
ยังไงก็ถ้าซีรีส์พวกเราสนุกนะครับผมก็ฝากทุกคนบอกต่อแชร์ต่อส่งต่อให้เพื่อนๆบอกทุกคนได้นะครับใช่
ใช่ แล้วก็อย่าลืมปั่นเทรนนะครับก็เริ่มเริ่มกี่โมงนะครับ
ต้อง
อ๋อเริ่มตอนนี้แล้ว
เนี่ยเนี่ย
อุ้ย
นะครับ
เนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ละครับผม
เริ่มตอนนี้ก็สามารถปั่น
จริงเหรอ
เริ่มได้เลย
เทรนได้แล้วนะครับ
ใช่ ครับ Naughty Babe อี พี
อ่า
แฮชแท็ก Naughty Babe
สามนะครับ
ปั่นเทรนที่ไหนครับ
ใช่
X
ใน Twitter ครับ ใน X
ใน
เออ yes
ปั่นในไอไอจีได้ไหม
อ่าได้ ได้ได้
อื
ได้
มขอคิด
ได้
ได้ ไม่ได้
แต่
เนี่ยไม่ได้
ได้
ได้เหรอ
ได้แต่ต้องมาใน X ด้วยนะ
ใช่แต่ต้องมาในไอ้นี่ด้วย
ต้องต้องแวะมานิดนึง
อืม
ได้เลย
แวะมาหาหน่อยคิดถึง
วันนี้จะไปจัดการคนดื้อ
ได้ แล้วก็วัน พลาด
อืม
ห้ามพลาดเด็ดขาดวัน อี พี นี้จะสนุกแน่นอนบอกเลย ทุกคนห้ามพลาดนะครับ
ใช่ครับคิดว่า
แล้วก็แชร์ให้ทุกคนดูด้วย
อืม ใช่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมถ้าชอบฝากทุกคนบอกต่อด้วยนะครับ
ครับ นี่ทีมปั่นเทรนกับคุณครับมา
ไหนทีมปั่นเทรนอยู่ไหนยกมือหน่อยสิ
อืมคุณน้องคุมานะ
เอา ไม่ฉัน
อ้าวไม่โจ๊กอ่ะ
ฉันถามคนดู
เอา อ๋อ
คนดูก็รู้คนดูก็ยกมือ
คนดู
คนดู
อยู่
เนี่ยคนดูปั่นเทรนอยู่ตอนเนี้ย
ใช่แต่แค่ไม่ไม่มีกล้องส่อง
ใช่ใช่ นี่ก็เริ่มเล่นแล้วนะครับ
อยากดู
เริ่มเล่นแล้วครับทุกคน
เปิดช่องว
Naughty Babe อี พี สัอง
นสามสิบเอ็ดต่อเลย
ใช่
เอ้ย อี พี สาม
อะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราไลฟ์เสร็จแล้วก็จะไปปั่นเทรนกันนะครับทุกคนดูแล้วเป็นยังไงก็มาเก็บความรู้สึกกันนะครับอย่าลืมนะดูทางช่องวันแล้วดู
อืม
ซ้ำวนอีกรอบหนึ่งนะครับผมทาง YouTube หรือว่า
ใช่
ไอ ซี ก็ได้นะแล้วก็ดูจบแล้วนอนใช่ไหมตื่นเช้ามาก็ดู
เฮ้ยแต่แต่เขาบอกนะส่วนส่วนมากยิมอาจจะดูตอน
ย้ำได้
ใช่
เช้าแบบตอน ตอนทานข้าวอ่ะ เออแบบ
อ่าทำไมต้องดูตอน
อ่ะ ไม่ดูตอนนั้นดูตอนไหนอ่ะ ไม่หมายถึงว่าเราจะดูเราเป็นคนดูย้อนหลังไง
มันแบบ
อ่า
แต่เราเข้าเข้าเข้าไปดูในในทวิตเตอร์นะหมายถึงว่าเข้าไปปั่นเทรนแล้วก็จะดู
ช่วงเวลาเพลิน
มันก็จะมีคลิปที่ลงลงไว้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็จะดูจากตรงนั้นเป็นช็อตช็อตแล้วเราก็มาใช่แล้วเราก็จะมาดูละเอียดอีกทีในตอนเช้าอะไรเงี้ย
แบบว่า
อืม
โอเคโอเค มื้อเช้าก็เป็นเบรกหนึ่งมื้อเที่ยงก็เบรกหนึ่งมื้อเย็นก็
ไม่ยาวเลยมัน
เออ
เบรกหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็มื้อค่ำเบรกหนึ่ง
มันเกือบหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็คือมือละดูทีละตอนไปเลยก็คือโอ้โหขอบขอบคุณขอบคุณที่ติดตามดื้อเฮียนะ
งงอะ งง
ครับไม่งงกัน
ไม่ไม่หมายถึงว่า
งงแล้วเหมือนกัน
มัน มันก็ on แต่ละ อี พี ไงหมายถึงว่า อี พี มันก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่
เข้าใจครับ ได้ ได้ประมาณนั้นประมาณนั้นสี่สิบห้าสิบชั่วโมงหนึ่ง
ครับก็ทุกคน เจอกันในแท็กได้เลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในแฮชแท็กนะครับผมอย่าลืมนะ Naughty Babe อี พี สามนะครับผมดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับหรือย้อนหลังทางช่อง YouTube Mandee Channel ห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ทางแอป ไอ ซี แบบวันแบบ uncut นะครับผมห้าทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ขอบคุณมาก
เราเรามา
ครับผม
วันนี้ทั้งสองคน
ใช่ขอบคุณ
ทำมาแบบว่า
ทุกคนเรามาโพสแบบท่าน่ารักสักแบบสองสามท่าไหมให้แบบ
ได้เลย ไปโพสท่าดื้อเร็ว
แฟนทุกคน
ใช่ใช่
ไปแล้วก็ ใช่
มา
ส่งท่าดื้อๆที่สุดมาแล้วเจอกันในแฮชแท็กนะครับ
ใครครับ อะ มัน จะเห็นหน้าฉัน
นี่แฟนๆแคปอยู่ชาวดื้อแคปอยู่
มาครับมาสองสอง
อ่ะสอง
คือว่าไอไอข้อความมันมันบังหน้าไอจีอยู่
โอ้ยเหนือไม่เบาเลยนะเหนือ
เอ้ยแพรวพราว
ท้าสามท้าสามหนึ่งสองสาม
เจอ
โอเค
กันครับ
โอเ
เจอกันในทวิต
ผม
ค
เตอร์นะตอนที่แบ็ค
บ๊ายบา
อี พี สามนะครับทุกคนขอบคุณ
ย
โอ้ไม่อยากไปเลยอ
มากเหนือ
ใช่ขอบคุณ
ะ
เจอยิมเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
มากนะครับ
บ๊ายบายนะทุกคน
เอ้ยไม่อยากไปเหมือนกัน
ถึง
บาย
แต่เจอกันในแฮชแท็กนะ
แน่ๆเลยถึงบ้านแล้วแน่ๆเลย
ปั่นเทรนนะครับให้
Naughty Babe สาม
อย่าลืมกินข้าวนะยิม
ให้ขึ้นเทรนอันดับหนึ่งเลย
แม็กเป็นห่วงนะ โอ้ยขอบคุณครับ
เย้ ไปไปลุยเต็มที่
บาย
ไปลุยพวกเราส่งพลังมา